บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อารเม ตันตระโข ภควา ภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติ ภพันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมรัฏฐายะเอกา ทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะ สุขังสุปติสุขังปฏิภุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคีวาวิสังวาสัทธังวากะมติตุวตังจิตตังสมทิยาติ มุขวันโนวิปสีทติ อสังมุลโหการังกโรติ อุตริง อัมปติวัชฉันโตพรัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะหหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมรัฏฐายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกติหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติปัญจหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติสัตตหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติกตะเมหิปัญจหาการิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพบุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอัตตภาวะปริยปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุติอิเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติ กตะเมหิสัตตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติสัพพาอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุ สัพเพปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุติ อิเมหิสันตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุตติกตะเมหิทัสสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริหรันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพหิติมายาทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุริมายาทิสายะ สัตตา เวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพหิทิมายานุทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปริมายาทิสายะ ปานาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริหรันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพหิทิมายาทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะ ภูตาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพหิทิมายาทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะ บุคลาเวรา พยาปัชฌา นิฆา สุขีตนังปริรันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพหิ อุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพพาปุระปุรัติมายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุ สัพพาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาปัจฉิมายะนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาอุตรายะนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาปัจฉิมายะนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุ ปริมาอุตรายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะ ปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตระอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปริมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรติมายะนุทิสายะ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายานุทิสายาอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพหิติมายาทิสายาอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพอุปริยาทิสายาอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปุรัตมายาทิสายาอริยา อเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปุรัติมายานุทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายานุทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพอุตรายานุทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักขินายานุทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพหิติมายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปริมายาทิสายาอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปุรติมายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพทักขินายานุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพอิทิมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปริมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปุรติมายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุ สัพเพอุตรายาทิสายามนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายามนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอุตรายานุทิสายามนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายามนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพหิติมายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพปุรัตถิมายะนุทิสายะ วินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุสัพเพหิทิมายาทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุสัพเพอุปรินายาทิสายาวินิปติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริรันตุติ อิเมหิทัสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระวัง วัชเชตวาอปิระนายะอุปคานังวัชเชตวาอนุปาคาเนนะสัตตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุขิตัตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมัง เจตายะตีติเจโตสัพพะพยาปาทะ ปาริยุทาเนนิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิฏฐิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตัง ปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปันติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ ลีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิริตาโหตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ